บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิงท่านผู้หญิงเพ็ชราเตชะกัมพุช งานทันตกรรมคืออีกหนึ่งสาขาวิชาแพทย์ที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าแพทย์แขนงอื่นๆศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิงท่านผู้หญิงเพ็ชราเตชะกัมพุชคืออีกหนึ่งบุคคลแบบอย่างที่ทุ่มเทเพื่อวิชาชีพจนได้มีโอกาสถวายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เดิมทีเดียวเนี่ยมีท่านอาจารย์พันโทศรีสิริสิงห์เป็นทันตแพทย์ประจำพระองค์อยู่ก่อนแล้ว แล้วก็เวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระปัญหาอาจารย์ก็จะตามดิฉันเข้าไป เฝ้านะคะเฝ้าเพื่อทำถวาย ท่านทรงเป็นคนไข้ที่ดีนะคะทำเสร็จแล้วท่านก็จะขอบคุณ คุยด้วย แต่สมมติเราไปกันสองคน บางทีไปกันสองคนเนี่ยท่านก็จะขอบคุณทุกๆคนอะไรเงี้ย
กว่า 40 ปีที่ได้รักษาพระทนถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิงท่านผู้หญิงเพ็ชราเตชะกัมพุช ได้ซึมซับแรงบันดาลใจจากพระจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ท่านนำมาซึ่งความประทับใจอย่างสูงสุด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเคยมีรับสั่งกับอาสาสมัครในหน่วยทันตกรรมพระราชทานว่าทันตแพทย์เนี่ยไม่ควรจะสนใจแต่เรื่องการรักษาแต่เพียงอย่างเดียว ควรสนใจเรื่องการศึกษาวิจัยประดิษฐ์สิ่งของขึ้นใช้เองภายในประเทศด้วยนะคะทำให้เห็นว่าในเรื่องวิจัยเนี่ยเป็นเรื่องมีความสำคัญต่อทันตแพทย์นะคะ
ไทยเบฟขอบันทึกศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิงท่านผู้หญิงเพ็ชราเตชะกัมพุชเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน